สวัสดีพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ กับข้อมูลดีๆ ข่าวสารดีๆ ทัศนะดีๆ เกี่ยวกับรายการมวยแต่ละรายการนะคะ ที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากพี่น้องสมาชิกทุกท่านกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวย ONE ลุมพินีนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นะคะ จัดการแข่งขันกันที่สนามมวยลุมพินีค่ะ มวยเริ่ม แข่งขันเวลา 19:30 น.นะคะ โดยถ่ายทอดสดทางเพจ ONE ลุมพินีเป็นต้นไปค่ะ และจากนั้นตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ก็จะถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง 7 ค่ะ มวยวันนี้นะคะมีทั้งหมด 11 คู่ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้นมาฝากกับสมาชิก FC ที่รักทุกท่านจำนวน 6 คู่ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือคู่ที่ 5 คู่ที่ 7 คู่ที่ 8 คู่ที่ 9 และก็คู่ที่ 10 คู่ที่ 11 ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะได้แนวทางที่เด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็ห้ามลืมห้ามพลาดเลยนะคะ กับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะและก็ขอเรียนแจ้งเน้นย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยล่วงหน้านะคะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่ารายชื่อนักมวยทั้งหมด 6 คู่ที่ดิฉันจะนำมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านวันนี้มีใครชกกับใครบ้างนะคะ คู่ที่ 5 ของรายการนะคะ จะเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะคะ จะทำการชกกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทค่ะ เป็นการพบกันระหว่างอาเลซิโอมาลาเทตตานะคะ เจอกับอับดัลลาดายาดิเคฟนะคะ และคู่ที่ 7 ค่ะ จะเป็นการชกกันแบบมวยไทยแคทเวทรุ่น 122 ปอนด์นะคะ เพชรน้ำโขงมงคลเพชรเจอกับแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายค่ะ จากนั้นคู่ที่ 8 นะคะ จะทำการชกกันในรูปแบบกติกามวยไทยแคทเวท 126 ปอนด์นะคะ เป็นการพบกันระหว่างบราซิลเอ็มเอกชาติค่ะ เจอกับสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังนะคะ จากนั้นเป็นคู่ที่ 9 นะ เป็นการชกในรูปแบบมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะคะ เจอกันระหว่างดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยนะคะ กับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองค่ะ และคู่ที่ 10 ของรายการนะคะ จะเป็นการชกแบบกติกามวยไทยแคทเวทรุ่น 128 ปอนด์นะคะ พบกันระหว่างสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบัง เจอกับเหนือเพชรทีเด็ด 99 นะคะ และปิดท้ายด้วยคู่เอกนำรายการนะคะ เป็นการชกกันในรูปแบบมวยไทยแคทเวทรุ่น 142 ปอนด์นะคะ พบกันระหว่างคมอาวุธ FA Group กับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูคู่เอกภาคอินเตอร์กันเลยนะคะ ซึ่งจะทำการชกเป็นคู่ที่ 5 ในรูปแบบกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะคะ ไปดูนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ อาเลซิโอ มาลาเทตานะคะ นักชกวัย 23 ปีค่ะ สูง 175 เซนติเมตรนะคะ เป็นนักชกจากอิตาลีค่ะ ทีมมาลาเทตานะคะ สถิติชก ONE ลุมพินีนะคะ 3 ไฟท์ค่ะ ชนะ 2 แพ้ 1 นะคะ โดย 2-3 ไฟต์หลังทั้ง 3 ไฟต์เนี่ยนะคะ มีแพ้คะแนนให้กับนนทชัยจิตเมืองนนท์ค่ะ ชนะน็อกยก 1 วีรชน PK แสนชัยมวยไทย และก็ล่าสุดนะคะชนะน็อกยก 1 ฟาบิโอเรอิสค่ะ มาดูทางด้านคู่ชกนะคะ อับดัลลา ดายาคีเอฟ นักชกวัย 22 ปีค่ะ สูง 179 เซนติเมตรจากรัสเซียนะคะ สถิติบนสังเวียน ONE ลุมพินี 6 ไฟต์ชนะ 5 แพ้ 1 นะคะ มาจากทีมเมดี้ซาตูค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ ชนะน็อกยก 1 องค์บากแฟร์เทคค่ะ แพ้คะแนนยอด IQ อพิมลศรีนะคะ และล่าสุดชนะน็อกยก 1 10 หมื่นโค้ดนายนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ของมวยคู่นี้นะคะอาเลซิโอพบดายาคีเอฟคู่นี้มองไม่ยากมากนะคะ ดายาคีเอฟเป็นมวยหมัดดี เข้าไวออกไวนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ มีแค่หมัดอาวุธอื่นอาเลซิโอดีกว่านะคะ แล้วก็ดีกว่าเยอะด้วย หมัดก็หนักไม่ต่างกันนะคะ แถมอาเลซิโอมีฝีมือมวยชั้นเชิงมากกว่าดายาคีเอฟแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลยมองง่ายๆเลยนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่าอาเลซิโอมาลาเทต้าค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะอับดัลลาดายาคีเอฟนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทัศนะมุมมองฟันธงดีๆ ที่จะนำมาฝากพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่สำคัญต้องไม่ลืมกันเลยนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามก็ขอให้กดติดตามนะคะ มาเป็นพี่น้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรารับข้อมูลข่าวสารดีๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ จากนั้นก็ไปต่อกันเลยนะคะกับคู่ที่ 7 ของรายการค่ะ คู่นี้จะเป็นการชกกันในรูปแบบมวยไทยแคทเวทรุ่น 122 ปอนด์นะคะ นักชกทางด้านมุมแดงค่ะ เพชรน้ำโขงมงคลเพชรนะคะ นักชกวัย 21 ปีค่ะ สูง 173 เซนติเมตรจากประเทศลาวนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมงคลเพชรยิมนะคะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินี 6 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 3 นะคะ 3 ไฟต์หลังค่ะ ชนะน็อกยก 1 ลูกขวัญสจวิชิตเมือง 8 ริ้วนะคะ แพ้คะแนนพิชิตชัย PK แสนชัยมวยไทยแบบไม่เอกฉันท์นะคะ แล้วก็แพ้คะแนนปตักนินซินบีมวยไทยนะคะ มาดูทางด้านคู่ชกมุมน้ำเงินนะคะ แก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายค่ะ นักชกวัย 25 ปีนะคะ สูง 169 เซนติเมตรค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับนะคะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีนะคะ ชก 1 ไฟต์ชนะ 1 ไฟต์นะคะ วันนั้นก็ไปชนะเจ้าเพชรพัทยาซิวมวยไทยมานะคะ และก็ฟอร์ม 2 ไฟต์หลังบนเส้นทางรูปแบบการชกในรูปแบบ 5 ยกนะคะ ก็มีชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ แล้วก็แพ้คะแนนซื่อสัตย์มานพมวยไทยเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ จะบอกให้ว่าวันนั้นนะคะที่ไปแพ้เจ้าซื่อสัตย์เนี่ยตัวเองเนี่ยพลิกกลับมาเป็นต่อก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ท้ายๆเนี่ยทางฝั่งของซื่อสัตย์ได้จังหวะโอกาสแบบเดินถึงตัวบุกถึงตัวนั่นเองนะคะ แต่สำหรับทัศนวิจารณ์คู่นี้นะคะ ระหว่างแก่นพิทักษ์กับเพชรน้ำโขงเนี่ยนะคะ เพชรน้ำโขงจะมีประสบการณ์ในรูปแบบ มวย ONE ลุมพินีมากกว่า นั่นคือชกมาทั้งหมดถึง 6 ไฟต์เลยนะคะ แม้จะสะดุดแพ้บ้างชนะบ้างก็คือแพ้ 3 ชนะ3นะคะเทียบกับแก่นพิทักษ์ก็คือแค่ไฟต์เดียว แต่ไฟต์เดียวของแก่นพิทักษ์ขึ้นไปก็ สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้เลยนะคะ ก็แสดงว่าบ่งบอกให้เห็นว่าฝีมือแข้งหมัดการทำมวยของบางแสนไฟท์คลับในขณะนี้บอกให้เลยว่าถือว่าเบอร์หนึ่งเลยนะคะ ในสังกัดของกลุ่มพลังใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เพชรน้ำโขงก็มาเจอแก่นพิทักษ์ไม่ได้เป็นงานง่ายของเพชรน้ำโขงเลยนะคะ การเข้าไวออกไวเนี่ยจะเป็นแก่นพิทักษ์ที่ไวกว่านะคะ และก็มุ่งเน้นย้ำความหนักแรงนะคะ ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะคะ ในไฟต์ก่อนหน้านะคะ เจ้าเพชรนาย่าทั้งที่มาแค่มาเสริมแทนเฉยๆเท่านั้นเองนะคะ แต่สามารถมาเตะก้านคอเจ้ายอดดอยสามารถเอาชนะน็อกแล้วก็คว้าโบนัส 350,000 ได้นะคะ ก็อันนี้แก่นพิทักษ์ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมค่ายกับเพชรนาย่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่ที่ 7 ในรายการนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ขอฟันธงว่าแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายนะคะ จะชนะเพชรน้ำโขงมงคลเพชรค่ะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ได้รับข้อมูลดีๆกันไปแล้วนะคะ ไปเป็นแนวทางในการที่จะหารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะ ต้องไม่ลืมไม่พลาดกับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอน จะนำมาฝากพี่น้องสมาชิกที่รักทุกท่านนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะเน้นย้ำเสมอว่าเข้าตัวถูกต้องออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างนะคะโดยเฉพาะ มวยรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นตามอย่างที่สายตาเราเห็น ไม่ใช่จะเป็นอย่างที่เรานึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นไม่ใช่เลยนะคะเขาจะยืนหยัดยืนยันอยู่ในกติกาแนวทางของเขาเองทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราถ้าอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในฝั่งของความเป็นผู้ได้เปรียบแล้วเนี่ยจงใช้ความได้เปรียบให้เป็นประโยชน์นะคะแต่งตัวกินสองข้างแน่นอนที่สุดเลยนะคะแล้วจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการมารับเอาข้อมูลข่าวสารจากเซียนเปรี้ยวนั่นเองนะคะไปต่อกันที่คู่ที่8ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันในรูปแบบมวยไทยแคทเวทรุ่น 126 ปอนด์นะคะมาดูนักชกทางด้านมุมแดงค่ะบราซิลเอ็มเอกชาตินะคะนักชกวัย 19 ปีค่ะสูง 171 เซนติเมตรนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอกเมืองนนท์ค่ะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีนะคะชกขออภัยค่ะชก 4 ครั้งชนะ 3 แพ้ 1 นะคะ 3 ไฟหลังมีแพ้คะแนนสมานชัยสอสมหมายค่ะชนะคะแนนทาคุมะโอตะแบบไม่เอกฉันท์นะคะและล่าสุดค่ะชนะคะแนนตุยลินทัศน์นะคะมาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะสิงห์ธนวัฒน์นกยีลาดกระบังค่ะนักชกวัย 27 ปีนะคะสูง 167 เซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนกยีลาดกระบังค่ะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีนะคะชก 2 ชนะ 2 แพ้ 1 ค่ะโดยแพ้น็อกยก 3 ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะคะแล้วก็ชนะคะแนนก้าวไกลช5พยัคฆ์นะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ของมวยคู่นี้นะคะบราซิลเอ็มเอกชาติพบสิงห์ธนวัฒน์ คู่นี้น่าดูมากๆเลยนะคะใครเดินหลวมมีสิทธิ์หลับบราซิลฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงแต่พอเจอหนักแรงไปก็สู้ยากแต่เนื่องด้วยความสดน่าจะเอาอยู่สำหรับเจ้าบราซิลนะคะส่วนเจ้าสิงห์ธนวัฒน์เนี่ยไฟที่มาแพ้น็อกเจ้าฉลามดำวันนั้นนะตัวเองขึ้นนำไปก่อนแล้วนะคะด้วยราคาด้วยรูปแบบเกมเนี่ยดูเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วนะคะแต่จังหวะที่ฉลามดำเนี่ยมาฮุกหมัดเข้านะคะหน้าท้องมาจับตีมาเขาเรียกว่ามาพลิกเกมได้ในปลายๆนั่นเองนะคะในยกที่3นะเกมนี้ขับเคี่ยวกันมาอย่างเมามันมากนะคะส่วนที่มาชนะคะแนนเจ้าก้าวไกลช5พยัคฆ์เนี่ยเขาเรียกว่าก็ยังไม่เป็นฟอร์มที่น่าจะประทับใจหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงระยะหลังเนี่ยก้าวไกลเนี่ยต่อยกับใครก็โอนไปเอ็นมาหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นทัศนะมุมมองของมวยคู่นี้นะคะดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ขอฟันธงว่าความสดของเจ้าบราซิลเอ็มเอกชาตินะคะจะชนะเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังค่ะเป็นทัศนะมุมมองเป็นแนวคิดดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนำมาฝากสมาชิก FC ที่รักทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะย้ำนะคะ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะรับรองว่าข้อมูลข่าวสารดีๆตรงนี้มีให้ทุกวันแน่นอนเลยนะคะจากเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะไปต่อกันที่คู่ที่9ของรายการเลยนะคะเป็นการชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทนะคะ นักชกทางด้านมุมแดงค่ะดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยนะคะนักชกวัย 24 ปีค่ะสูง 170 เซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโยธารักษ์มวยไทยภูเก็ตนะคะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีค่ะชก3ชนะ3นะคะโดยเปิดหัวด้วยการชนะน็อกยก2ฉลองศึกแจ็คสันมวยไทยนะคะจากนั้นก็มาชนะน็อกยก1ปานเพชรสอนฤมลค่ะและล่าสุดก็ชนะคะแนนเสกสรรแฟร์เทคนะคะมาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกมุมน้ำเงินนะคะเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองค่ะนักชกวัย19ปีนะคะสูง176เซนติเมตรจากประเทศไทยค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย1ชัยวัฒน์ที่จังหวัดอุบลนะคะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีชก3แพ้3นะคะโดยแพ้น็อกยก3ใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ค่ะแพ้คะแนน2ฝั่งโขง FA Group นะคะและก็แพ้คะแนนเพชรวิชิตสิงห์มาวินค่ะสำหรับทัศนวิจารณ์ของมวยคู่นี้นะคะดอนคิงกระดูกดีนะคะกระดูกดีหายไปกลับมากลับมาหายใจก็ได้ไป ONE เลยนะคะไป ONE ก็ถือว่าไปประสบความสำเร็จเลยนะคะได้เขาเรียกว่าชนะน็อกมา2ไฟชนะคะแนนมา1ไฟแต่มองว่าคู่ชกที่ทางฝั่งดอนคิงเจอมาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่แข็งเท่าที่เด่นพยัคฆ์เจอมานะคะเด่นพยัคฆ์เนี่ยจะผ่านเบอร์มวยตัวดีๆมามากกว่าถึงแม้จะเป็นการแพ้มาอย่าง3ไฟที่ไปต่อย ONE ลุมพินีของเจ้าเด่นพยัคฆ์ก็เท่ากับว่าน้องเนี่ยได้มีประสบการณ์บนเส้นทาง ONE แล้วนะคะถึงแม้จะไปแพ้ก็บ่งบอกให้รู้ว่าเวลาไปชกอีกเนี่ยก็ไม่น่าที่จะตื่นเวทีแล้วนะคะไม่น่าที่จะตื่นเวทีแล้วนะคะเพราะว่าไปพลาดแพ้มา3ไฟแต่3ไฟที่ทางฝั่งเด่นพยัคฆ์แพ้เนี่ยโอ้โหแพ้ตัวแข็งๆตัวดีๆมาทางนั้นเลยนะคะอย่าง2ฝั่งโขงอย่างเจ้าเพชรวิชิตหรืออีกชื่อนึงก็คือเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะคะเทียบกับทางฝั่งดอนคิงที่ชนะเจ้าฉลองศึกซึ่งเป็นมวยที่หายไปแล้วก็เพิ่งกลับมานึกว่าจะเจรไนกลับมาได้แต่ที่ไหนได้ก็ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับเจ้าฉลองศึกนะคะแล้วก็มาเจอเจ้าปานเพชรก็มองว่ายังไม่เท่าไหร่นะคะในเทียบทั้ง3ตัวเนี้ยดูเจ้าเสกสรรแหละจะดูดีที่สุดที่ดอนคิงชนะคะแนนมาได้นะคะเพราะฉะนั้นด้วยรูปร่างด้วยความสดนะคะไฟนี้ของเจ้าเด่นพยัคฆ์เนี่ย มองว่าตั้งแต่มาอยู่กับค่ายเสี่ยหนึ่งชัยวัฒน์เนี่ยหนึ่งชัยวัฒน์ทำมวยดีนะคะแล้วก็ทำมวยมาเล่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าความสด2ไฟของเจ้าเด่นพยัคฆ์เนี่ยฟอร์มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วละนะคะและด้วยการกลับมาเนี่ยในรูปแบบ5ยกเนี่ยสามารถกลับมาชนะน็อกเจ้าใจสิงห์ที่ตัวเองเคยแพ้น็อกไว้ที่เวที one ลุมพินีด้วยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับบ่งบอกให้รู้ว่าประกาศให้ได้ทราบว่าข้าเนี่ยพร้อมแล้วนะคะสำหรับเจ้าเด่นพยัคฆ์สำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่นี้นะคะด้วยความสดด้วยรูปร่างที่ใหญ่กว่าอะไรกว่าทุกอย่างดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะคะจะชนะเจ้าดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยค่ะก็เป็นข้อมูลเป็นทัศนะดีๆที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนนำมาฝากกับสมาชิก FC ที่รักทุกท่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะเพื่อที่จะ ให้เซียนเปรี้ยวเมืองคอนได้มีกำลังใจในการทำงานในการหาข้อมูลมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านเลยนะคะก็ต้องไม่ลืมไม่พลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 เข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยความตั้งใจเลยนะคะจากนั้นก็ไปต่อกันที่คู่ที่10ของรายการเลยนะคะซึ่งเป็นคู่รองนั่นเองนะคะเป็นการชกกันในรูปแบบกติกามวยไทยแคทเวทรุ่น128 ปอนด์นะคะนักชกทางด้านมุมแดงค่ะสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะคะนักชกวัย 27 ปีค่ะสูง 165 เซนติเมตรนะคะจากประเทศไทยค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนกยีนลาดกระบังนะคะสถิติบนเส้นทาง one ลุมพินีนะคะชก 6 ไฟชนะ 5 แพ้ 1 ค่ะ 3 ไฟหลังนะคะแพ้คะแนนเทพทักษิณสสอนสิงห์ค่ะแล้วก็ชนะคะแนนเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะคะและล่าสุดชนะน็อกยก1วัชรพลสิงห์มาวินค่ะมาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะเหนือเพชรทีเด็ด99ค่ะนักชกวัย26ปีนะคะสูง173เซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99ค่ะสถิติบนเส้นทาง one ลุมพินีนะคะชก2ชนะ1แพ้1นะคะโดยชนะน็อกยก3เพชรภูผาเอกปูยีนค่ะแล้วก็แพ้คะแนนเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ของมวยคู่นี้นะคะสิงห์โดมทองพบเหนือเพชรทีเด็ด99คู่นี้มองยากเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ก็ไม่ยากมากเหนือเพชรจะทนความหนักของสิงห์โดมทองซ้ายทรงเอได้หรือไม่ นะคะถ้ามาหวังจะกดให้สิงห์โดมทองหลับสิงห์โดมทองเป็นมวยและยังเป็นมวยไม่เอามันแต่เอาชัวร์นะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้มั่นใจที่สิงห์โดมทองเก่งกว่าดีกว่านะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดสำหรับสิงห์โดมทองเนี่ยไฟนี้ไฟหน้าเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าลุ้นไปวันใหญ่แล้วค่ะกับสถิติที่ดีเยี่ยมของน้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบชั้นกันระหว่างเหนือเพชรกับสิงห์โดมทองอย่างที่แจ้งให้ทราบเลยว่าสิงห์โดมทองเนี่ยตั้งจังหวะออกดักออกแข้งเดินก็ได้ถอยก็เป็นนะคะเหนือเพชรมีความหนักแรงแต่จะต่อยเข้าเป้าสิงห์โดมทองหรือไม่เท่านั้นเองนะคะการเข้าไวออกไวการสเต็ปเท้าอะไรสิงห์โดมทองจะดีกว่าทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นทัศนะมุมมองของมวยคู่ที่10ของรายการนะคะดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังจะชนะเหนือเพชรทีเด็ด99นะคะก็ได้ทัศนะข้อมูลดีๆไปแล้วนะคะฟันธงตัวดีๆตัวเน้นย้ำได้เปรียบไปแล้วก็ต้องใช้ความได้เปรียบให้เป็นประโยชน์นะคะและที่สำคัญต้องไม่ลืมไม่พลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 ค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนนำมาฝากกับพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านเลยนะคะจากนั้นนะคะเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายรายการเลยซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการจะทำการชกกันเป็นคู่ที่11นั่นเองนะคะนักชกทางด้านมุมแดงค่ะคมอาวุธ FA Group นะคะคู่นี้จะชกกันในรูปแบบมวยไทยแคทเวทรุ่น142ปอนด์นะคะมุมแดงก็คือคมอาวุธ FA Group ค่ะนักชกวัย 25 ปีนะคะสูง 165 เซนติเมตรจากประเทศไทยค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะคะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินี 8 ไฟชนะ 6 แพ้ 2 นะคะ 3 ไฟหลังมีแพ้คะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะค่ะชนะคะแนนศิวกร PK แสนชัยมวยไทยนะคะและล่าสุดค่ะชนะคะแนนอเล็กเซบาริโกนะคะมาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีค่ะนักชกวัย 28 ปีนะคะสูง 168 เซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะคะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินี 9 ไฟชนะ 5 แพ้ 1 นะคะ 3 ไฟหลังมีชนะคะแนนวรพลสเตชพันธ์ค่ะชนะน็อกยก 2 ซุปเปอร์บอลวันของโอม WKO นะคะและล่าสุดค่ะแพ้น็อกยก 2 เสือคิมสอจอโต้งปราจีนนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ของมวยคู่เอกนำรายการนะคะคมอาวุธพบพันฤทธิ์คู่นี้มองยากนะคะมองยากเพราะอาจจะเป็น ม้วนเดิมแต่พันฤทธิ์อาจจะมีการซักซ้อมมาใหม่เป็นอย่างดีถ้าคมอาวุธหลวมคงจะเป็นเรื่องแน่นอนแต่ถ้าถามเอาชัวร์ๆนะคะถามเอาชัวร์ๆเนี่ยความหนักแรงคมอาวุธนะคะแล้วอย่างไฟล่าสุดที่ได้เห็นบ่งบอกให้เห็นว่าพันฤทธิ์เนี่ยเป็นมวยที่เขาเรียกว่าถ้าได้ทำคนอื่นความหนักแรงของพันฤทธิ์ก็คือมีในตัวอยู่แล้วนะคะแต่นั่นแหละในมุมมองกลับกันเนี่ยเวลาที่ทางฝั่งพันฤทธิ์โดนนี่ก็หล่นได้ไม่ยากเลยเหมือนกันเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเทียบความแม่นยำเทียบความหนักแรงระหว่างพันฤทธิ์กับคมอาวุธเนี่ยมองว่าทางฝั่งของคมอาวุธเนี่ยหมัดจะหนักกว่านะคะแล้วก็แม่นกว่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่นี้นะคะดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าคมอาวุธ FA Group นะคะจะชนะพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีค่ะก็ถือว่าครบถ้วนกับข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆที่วันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านเลยนะคะและอย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ @mm98 ค่ะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะมารับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากสมาชิก FC ที่รักทุกท่านเลยนะคะที่สำคัญนะคะเข้าตัวถูกต้องรู้จักออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังที่สำคัญต้องกดติดตามด้วยนะคะและก็ไม่ติดตามยังไม่เท่าไหร่ก็ต้องช่วยแชร์ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ท่านอื่นได้มารับรู้ข่าวสารข้อมูลดีๆไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะคะสำหรับวันนี้การเข้าไป5-4 ต่อ 3-2 รองในสังเวียนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเวทีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพักยกหรือหน้าตู้นะคะขอให้แฟนมวย FC ของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนทุกท่านนะคะจงประสบแต่ความโชคดีกินได้สองข้างเลยนะคะเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ